สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ EP ที่ 11 นะคะสำหรับผลงานของแนวทางงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ ข้อมูลในคลิปนี้ก็มีแนวทางเลขเด็ดเลขดับนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะว่าข้อมูลในคลิปนี้จะมีของอาจารย์ท่านใดกันบ้างเนาะ ก่อนอื่นนะคะทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะแล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมกันนะคะแอดก็ขอแจ้งเพิ่มเติมนิดนึงเนาะก็คลิปที่ทางช่องได้นำมาแบ่งปันค่ะก็เป็นเพียงของอาจารย์นะคะเป็นบุคคลธรรมดาที่คิดคำนวณความน่าจะมาแล้วก็ความไม่น่าจะมาของตัวเลขถ้า FC ท่านใดไม่ชื่นชอบอาจารย์ท่านไหนก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยเนาะ ข้อมูลชุดแรกเรามาดูของ @pimmy กันก่อนชุดนี้จะเป็น10บนกับหน่วยบนของเขานะคะแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเนาะสลากออก79นะคะหลัก10ออกเป็นเลข7หลักหน่วยออกเป็นเลข9แนวทางงวดนี้ค่ะข้อมูลชุด10บนของเขาให้เลข0เลข4เลข5เลข6เลข8เลข1เลข2แล้วก็เลข3ชุดผลงานหน่วยบนค่ะให้มา8ตัวเหมือนกันจะมีเลข1เลข3เลข4เลข5เลข7เลข8เลข9แล้วก็เลข0จริงๆของเขาให้มาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะแอดก็ขอบคุณของ @pimmy ด้วยนะคะ ข้อมูลชุดต่อมาจะเป็นเด่นล่างค่ะจะเป็นของรัชนกมีโชคนะคะเด่นล่างตัวเดียวแนวทางงวดนี้ของเขาให้เลข4ส่วนต่อมาค่ะจะเป็นชุดแต้มล่างของเขานะคะแนวทางงวดนี้ก็จะให้แต้ม7กับแต้ม4นะคะ ผลงานของรัชนกมีโชคก็เริ่มทยอย แบ่งปันข้อมูลให้แล้วเนาะเดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้เรื่อยๆขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่เลขติดบนของหนุ่มขอนแก่นกันเลยค่ะ ชุดผลงานแนวทางงวดที่แล้วให้มา4ตัว ก็เข้าไป2ตัวเลยนะคะ สลากออก779 แนวทางงวดนี้เลขติดบนของเขาให้เลข8เลข6เลข3แล้วก็เลข7ไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาค่ะจะเป็นแต้มล่างของขุนพี่พร แนวทางงวดนี้นะคะให้แต้ม2แต้ม7แล้วก็แต้ม8ก็ชุดแต้มก็คือเอาเลข2ตัวบวกกันนะคะใครชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยขอบคุณของขุนพี่พรด้วยค่ะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นเด่นล่างของ@มาลีนะคะแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาค่ะ2ตัวอันนี้ก็เข้าไป2ตัวเลยนะคะ2 3ส่วนงวดวันที่2ค่ะ1วันที่2เดือนมกราคมก็เข้าไปด้วยนะคะเลข1เนาะสลากออก51ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะชุดเด่นล่างของ@มาลีจะให้เลข1กับเลข7แอดก็ขอบคุณของ@มาลีด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ชุดตัวเจาะของ@แสงเดือนกันเลยค่ะจะระบุพิกัดมาเป็นข้อมูลชุดล่างแนวทางงวดที่แล้วให้มาก็พลาดไปหลุดไปเนาะสลากออก2 3นะคะ ผลงานแนวทางงวดนี้ให้มา9คู่ชุดเหมือนเดิมจะมี40 31 59 05 41 87 06 07 98ส่วนข้อมูลชุดบนยังไม่มาเดี๋ยวถ้ามาแอดจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลังขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ผลงานของอาจารย์โกสัมพีกันเลยนะคะเรามาดูข้อมูลชุดบนกันก่อนค่ะแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็เข้าไปนะคะในส่วนของแค่ เลขเด่นเท่านั้นคือเลข7เนาะตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไปนะคะสลากออก779ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะเด่นบนของเขาค่ะให้ตัวเน้นคือตัวเดิมคือเลข7เลขรองให้เลข1เจาะข้อมูล2ตัวจะมี12 13 14 17 72 73 74 76เจาะข้อมูลชุด3ตัวจะให้476 274 412แล้วก็176ชุดผลงานต่อมาจะเป็นข้อมูลชุดล่างของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้มาก็เข้าไปอยู่สำหรับ2 3นะคะตัวเจาะเลยเนาะ ผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะข้อมูลชุดล่างเลขเด่นให้เลข4เลขรองให้เลข7ตัวเจาะจะมี76 74 06 16 46 04 14 54 ส่วนข้อมูลที่เป็นเลขดับของเขาแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วเนาะสามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเราขอบคุณของอาจารย์โกสัมพีด้วยนะคะ เรามาต่อในส่วนของที่แนวทางเลขดับกันเลยถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เรามาดูชุดดับของบ้านนี้มีรักกันต่อเลยค่ะชุดนี้จะเป็นดับ10บนสูตรรวงข้าว แนวทางงวดที่แล้วให้เลข0กับเลข1มาสลากออก779หลัก10ออกเป็นเลข7ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10บนนะคะสูตรรวงข้าวให้เลข8ทั้งคู่เลย ต่อมาจะเป็นดับ10บนสูตรปูนาแนวทางงวดที่แล้วให้เลข8มาสลากออก779หลัก10ออกเป็นเลข7ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10บนสูตรปูนาของเขาให้เลข9ชุดต่อมาจะเป็นดับ10บนนะคะสูตรปลาข้อแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข9มาสลากออก779หลัก10ออกเป็นเลข7ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10บนนะคะสูตรปลาข้อของเขาให้เลข8ชุดต่อมาจะเป็นดับ10บนสูตรใบดำแนวทางงวดที่แล้วให้เลข3มาสลากออก779หลัก10ออกเป็นเลข7ก็ถือว่าผ่าน ผลงานแนวทางงวดนี้ดับ10บนสูตรใบดำให้ตัวเดิมคือเลข3ชุดต่อมาจะเป็นดับ10บนสูตรน้องอ่างแนวทางงวดที่แล้วให้เลข6มาสลากออก779หลัก10ออกเป็นเลข7ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ ดับ10บนนะคะสูตรน้องอ่างของเขาให้เลข0แอดก็ขอบคุณของบ้านนี้มีรักด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักของ Feedom แนวทางงวดที่แล้วให้เลข2มาสลากออก2 3ก็ไม่ผ่านนะคะเลข2ไปออกหลัก10ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของ Feedom ให้เลข9ชุดต่อมาจะเป็นดับบนทุกหลักของเขาแนวทางงวดนี้ให้เลข9เนาะ งวดที่แล้วแอดไม่เจอข้อมูลเลยไม่ได้ลงเปรียบเทียบให้ก็ขอประทานโทษด้วยค่ะแต่จากสถิติของเขาที่ให้มาก็หลุดไปนะคะ แอดก็ขอบคุณของ Feedom ด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักนะคะของกบเคโร แนวทางงวดที่แล้วให้เลข7มาสลากออก2 3ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของกบเคโรให้เลข5 ชุดต่อมาจะเป็นดับบนทุกหลักของกบเคโระ แนวทางงวดที่แล้วให้เลข2มา สลากออก779ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของกบเคโระให้เลข4 FC ท่านใดติดตามของกบเคโระอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับในข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็สามารถเมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้นะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ